สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะ ViGO Cab มาฝาก 1 คันนะครับ ตัวนี้ปี 2006 นะครับ เครื่องคอมมอนเรลดีเซล 2.5 เกียร์ธรรมดามือเดียวป้ายแดงนะครับ มีประกันชั้น 1 ติดอยู่ด้วยครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาด จัดทรงมางามๆเลยครับ 179,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับมือเดียวป้ายแดง Toyota Vigo นะครับ จัดทรงมาสวยๆ สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ ใครอยู่ใกล้คลอง7ปทุมธานี ไปเช็คชมตรวจสอบดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยมากๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงมีประกันชั้น1ติดนะครับ มีลอนกระบะรองมาเรียบร้อยนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งๆหากระบะนะครับ ตัวนี้ได้ ViGO ในราคาไม่ถึง 200,000 นะครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับ และที่สำคัญตัวนี้ก็มือเดียวป้ายแดงนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดครับ ใช้งานได้ทันทีครับ อยู่ใกล้ได้เปรียบนิดหน่อยครับ ไปเช็คชม บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ เราจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ 179,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถทรงสวยๆใครที่กำลังหากระบะแคปนะครับ ตัวนี้ราคาสภาพยอดเยี่ยมมาฝากสมาชิกอีกแล้วนะครับ มีหลาย ๆ ท่านถามหาว่าช่องนี้ไม่ค่อยมีกระบะมาลงนะครับ จัดไปครับ จัดมาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้มีกระบะหลากหลายนะครับ ใครที่กำลังเล็งหานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ภายในก็สวยสะอาดนะครับ คันนี้ก็จะมีเครื่องเสียง มีกล้องหน้ากล้องหลัง มีของแถมมาให้นิดหน่อยนะครับ โดยรวมใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไร ไปดูรถทดลองขับตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ และไม่สะดวกเดินทาง ก็ยังมีบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ ลองชมดูได้นะครับ รถแบบนี้ราคานี้ สภาพนี้ถูกใจให้รีบโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ เครื่อง D4D Common Rail Diesel นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ เช็คชมดูจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้จัดทรงมางามๆนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้และกำลังหาแนวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ไม่ต้องไปจัดทำเอง ไม่ต้องไปขับหาที่แต่งเลยครับ จัดมาให้เรียบร้อยนะครับ จ่ายเงินขับรถหล่อเลยครับ รถสวยสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบสายกระบะนะครับ และ ViGO เป็นที่รู้กันอยู่แล้วครับว่าทนทานถึกทนดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพง ไปไหนก็ดูแลได้สบายๆและคันนี้สวยระดับนี้นะครับ 179,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ยังไม่รวมเจรจาต่อรองนะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆครับคันนี้แจ้งจากช่อง YouTube ก็ขอส่วนลดบันไกก็จะส่งให้ได้อีกต่างหากนะครับ รถสวยสภาพนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกลำดับต้นๆนะครับ สมาชิกที่กำลังหากระบะนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่ากระบะแคป ViGO ตัวนี้จะสวยถูกใจสมาชิกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจท่านจะพาเพื่อนพาช่างมาช่วยเช็คช่วยตรวจสอบก็ได้นะครับ แต่ที่แน่นอนเราคัดรถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญของการเลือกซื้อรถมือสองนะครับ ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยแก้ไขยากมากๆ หรือแก้ไขไม่ได้เลยนะครับ ส่วนเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างทำยังไงก็จบครับ และคันนี้เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง สมบูรณ์ครบทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ ไปลองสตาร์ทเครื่องขับดูโดนแน่นอนนะครับคันนี้ขอบพระคุณนะครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยกับทรงสวยๆสภาพสมบูรณ์สุดๆ มือเดียวป้ายแดงมีประกันชั้น1นะครับ นี่นะครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจชอบใช่ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะเป็นตัวเลือกสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหากระบะนะครับ บอกเลยว่าคุ้มและสวยมากๆนะครับคันนี้อยากให้สมาชิกในช่องได้ไปไว้ใช้งานนะครับ ขับรอเลยครับ ไปไหนก็ได้ไปกันได้หลายคนในราคา 179,000 บาท ขอย้ำ 179,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยครับ กราบขอบพระคุณ